สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับกับงานยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีครับที่จังหวัดชุมพรแห่งนี้โครงการพระราชดำริแก้มลิงหนองใหญ่กับกิจกรรมการจัดงานเทิดพระเกียรติกรมหลวงชุมพรและงานกาชาดชุมพรประจำปี 2566 ครับโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรเริ่มต้นวันที่ 16 ถึงวันที่ 25 ธันวาคมครับตั้งแต่เวลาเที่ยงวันไปจนถึงช่วงเวลาสักประมาณเกือบเที่ยงคืนเชิญชวนครับไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชุมพรจังหวัดใกล้เคียงทุกท่านครับมาร่วมสมทบทุนกับทางกาชาดเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเราครับวันนี้ทุกบาททุกสตางค์ของท่านจะเก็บไว้เป็นเงินกองทุนครับสำหรับการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ผู้ขาดทุนทรัพย์ผู้ขาดที่อยู่อาศัยรวมถึงเก็บไว้เป็นเงินกองทุนครับสำหรับช่วยเหลือในเรื่องของเหตุไม่คาดฝันต่างๆอุทกภัย วาตภัยผ่านทางเงินกองทุนกาชาดเราจะมีเงินได้อยู่ที่น้ำใจของพี่น้องชาวชุมพรระหว่างวันที่ 16 ถึง 25 ธันวาคมครับของรางวัลกาชาดในปีนี้ต้องบอกเลยว่าใหญ่แจกเยอะแจกหนักแจกจริงแจกแบบโอ้โหมอเตอร์ไซค์นี่เครื่องหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์มากกว่า 20 กว่าคันครับพร้อมด้วยตู้เย็นนะฮะที่จะเอามาแจกกว่า100เครื่องและของรางวัลที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกมากมายครับใครอยากจะเป็นผู้โชคดีพาครอบครัวครับมาร่วมสมทบทุนกับทางกาชาดไปทำบุญที่อื่นครับเราได้บุญครับมาทำบุญกับกาชาดของจังหวัดชุมพรนอกจากจะได้บุญแล้วยังได้ของติดไม้ติดมืออาจจะได้ของรางวัลใหญ่ๆติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยส่วนใครที่มีกำลังทรัพย์อยากจะซื้อครับในเรื่องของสลากกาชาดของรางวัลใหญ่ในปีนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเช่นกันเพราะฉะนั้นฝากเชิญชวนไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวชุมพรทุกคนนะครับมาเดินที่นี่ครับโครงการพระราชดำริแก้มลิงหนองใหญ่นอกจากครับจะมีโซนบูธกาชาดแล้วยังมีไฟล้านดวงสวยๆทุกท่านจำภาพเดิมได้ใช่ไหมครับพร้อมด้วยการจัดจำหน่ายสินค้าดีๆจากทั่วประเทศร่วมแล้วกว่า 400 ล้านค้ากว่าพันรายการสินค้าที่รวมตัวกันอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะครับ 16 ถึง 25 ธันวาคมเที่ยงวันยันเที่ยงคืนณโครงการพระราชดำริแก้มลิงหนองใหญ่แห่งนี้มากันเยอะๆครับ